บ่าเอาติดเอามาใหม่ติดจองแล้วเหรอ
เอาติด อ๋อติด 1.8 G ตัวใหม่เนาะปี 12 ด้วยติดจองแล้วครับ ลูกค้าติดตามมานานทาง YouTube นะครับเขาเห็นเพราะเราลงพอรถมานี่นะครับเราก็จะลง 3-4 รูปทั้งทางเพจทั้งทาง YouTube เขาเห็นเขาก็จองเลยนะครับจองเลยก็ให้เก็บงานเล็กๆน้อยๆติดของแถมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปส่งกัน นะครับเราก็ไปส่งให้เขา ก็ขอบคุณมากครับส่วนลูกค้าที่ ช้าไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็คอยติดตามกดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ที่ติดตามไวๆคอยดูแล้วก็โทรมาสอบถามก่อนได้ครับก่อนที่เราจะลงรีวิวเนี่ยนะครับเราจะได้รถก่อนใครเพราะบางทีไปรอดูรีวิว ก็ไม่ทันนะครับไม่ทันเพราะมันมีลูกค้าติดตามผมก็มากมากสมควรนะครับมากพอสมควรนะครับ
แล้วคันนี้บอกจะไม่ทำสีไง
โอ้ขับไปขับมาใช้ไปใช้มาล้างเองด้วยครับ ล้างด้วยอะไรด้วยเอ้ย เห็นแล้วมันก็ ไม่นี่ตาเนาะไม่สบายตาก็เลยไปทำนะครับที่ว่ามันเป็นรอยนะครับนี่คือโตโยต้าวิชที่ลงไปคลิปที่แล้วมันเป็นรอยตรงนี้ ทำแค่ตรงนี้มันก็ไม่พอ ไหนๆทำแล้วก็เลยทำหมดเลยนะครับ กันชนหน้ามันมีริ้วรอยด้วยก็ทำหมดเลย นี่ทำหมดเลยกันชนหน้า ทั้งชิ้นเลยนะครับทั้งสเกิร์ตทั้งอะไรนี่ทำแล้วก็ นี่ด้วยนี่ก็ทำหมดเลยมันมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับเขาเรียกชายล่างพูดง่ายๆก็เรียกชายล่างทำหมดเลยแม้กระทั่งกันชนหลังก็ทำหมดเลย ทำหมดเลยรำคาญหูรำคาญตาแต่ราคาก็เท่าเดิมนะครับที่เราเคยลงไว้รีวิวไว้คันนี้รถมือเดียวปี04เช็คศูนย์ตลอด นี่เพิ่ง
เพิ่งไปเอามาจาก
อันนี้เพิ่งเอามาจากอู่นะครับมันอาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างครับอู่พอทำเสร็จเขาก็โทรบอกให้ไปเอารถมาเลย ทำเสร็จก็อยากเอามาโชว์ ให้ดูเลยว่าเราทำสีแล้วนะครับทำสีให้แล้ว แต่ราคาไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม นะครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา 199,000 บาทครับคันนี้ 199,000 บาทข้างในก็อาจจะมี อะไรเล็กบ้างเนี่ยอย่างนี้ ครับ ข้างในก็เหมือนเดิมครับเดิมๆเหมือนเดิมทุกอย่าง เบาะ3แถวพับได้อะไรได้หมดทุกอย่างแอร์เย็นครับคันนี้แอร์เย็นมากนะครับ แอร์เย็นเดี๋ยวผมจะไปซื้อพัดลมที่แบบพัดให้มันกระจายไปอีกได้เดี๋ยวซื้อพัดลมติดแถมให้อีกนะครับแล้วก็กันสาดอีก เดี๋ยวคันนี้แต่งไปเรื่อยๆครับ แต่งให้สวยๆนี่น้ำคุณแอนยังอยู่เลยนะครับก็เราเอาไปใช้กันบ่อยครับเพราะว่าครอบครัวผมก็5 คน เวลาไปไหนก็เมื่อวานก็เอาไปเที่ยวมา
เดี๋ยวลูกค้าก็บอกว่ารถเอามาขายเอาไปใช้ใหม่อีกนะ
อ๋อไม่ <laughs> ถ้าใครคิดแบบนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมเอามาก็จะได้ทดลองขับอะไรให้ลูกค้าด้วยแต่ถ้าลูกค้าจะเอาอยากไม่น้อยๆไม่อยากให้เอามาจอดแล้วมาขับเลยก็ ผมส่วนมากบอกตรงๆผมทุกคันครับที่เอามาต้องทดลองขับทุกคันอย่างน้อยต้องโดน 200-300 กิโลเมตรต้องโดนผมขับ ทดลองขับแน่นอนก็แล้วแต่ต่างคนต่างคิดนะครับว่าจะชอบแบบ ให้บางคนก็บอกว่าป๋าขับเลยป๋าขับเลยนะครับขนาดเขาจองแล้วนะครับมีลูกค้าจองแล้วบอกป๋าขับเลยนะครับขับใช้ได้เลยนะครับตอนก่อนไปส่งตอนเก็บงานเนี่ยเราจะได้รู้ครับ ขับไปใช้ไปเราจะได้รู้ตรงไหนดีไม่ดีก็จะได้เปลี่ยนก็อย่างนี้ผมขับไปขับมาล้างไปล้างมาเห็นไหมล่ะผมก็ต้องมาทำสีให้ใหม่ถ้าผมเอาวันนั้นถ้าผมเอาจอดเลยผ้าคลุมก็จบ ไม่ทำให้ <laughs> เนาะ มันได้อะไรที่หลายอย่างไปครับ แต่เราเสียแค่กิโล เพิ่มขึ้นมาแค่ไม่กี่ร้อยโลเนี่ยแต่เราได้อะไรเพิ่มอีกหลายอย่างผมจะบอกให้นะครับก็อย่าลืมถ้าชอบคันนี้ 062-751-4414 ทักไลน์กันมาเบอร์นี้ หาไม่ได้นะครับสภาพมือหนึ่งมือเดียวเช็คศูนย์ตลอดรถ17 ปีเนี่ย17-18 ปีเนี่ยแล้วก็เช็คศูนย์ตลอดเนี่ยหายากครับรถแบบนี้นะครับแล้วคันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดทุกอย่างเราจะได้รถไวๆเหมือนคุณลุงที่ได้เอาติดไปนะครับก็ยังไม่ทันลงรีวิว ก็ขอโทษด้วยนะครับทุกท่านที่ยังรอเอาติดอยู่เดี๋ยวมีเข้ามาอีกครับแต่ก็ โทรเข้ามาครับผมไม่ดุครับ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่อะไรกันทั้งสิ้นแต่ขอให้โทรมาถ้าจะสนใจจริงๆให้โทรมาผมเน้นขายเงินสดนะครับไฟแนนซ์ นี่ไม่เน้นนะครับไม่เน้น ขายเงินสดอย่างเดียว แล้วก็ อะไรนะคุณแอน
เหลือรถอะไรบ้าง
อ๋อตอนนี้คุณแอนบอกให้บอกว่าตอนนี้ที่บ้านนะครับก็ยังมี Honda Civic FD นั่นก็รถมือเดียว รถคุณหมอยังอยู่นะครับโอ้โหรถสวยขนาดนี้ทำไม ไม่สนใจกันบ้างเลยเหรอนะครับก็เดี๋ยวจะมีรถเข้ามาใหม่อีกก็คอยติดตามกันดูว่า ทางช่องเราจะมีรถอะไรเข้ามาอีกวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ